นางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนำทีมลงพื้นที่ย่านมีนบุรีกรุงเทพช่วยเหลือนางวันนาเจ้าของเพจบ้านปันรักแมวมีนบุรีเพจใหม่เลี้ยงแมวกว่า 200 ตัวประสบปัญหาค่ารักษาพยาบาลแมวป่วยและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุติดหนี้โรงพยาบาลสัตว์หลายแห่งกว่า 1 ล้านบาทนางปวีณากล่าวว่ามีพลเมืองดีซึ่งเป็นผู้รับแมวจากเพจบ้านปันรักแมวมีนบุรีไปเลี้ยงและทราบถึงปัญหาของคุณวันนาเจ้าของเพจดังกล่าวจึงติดต่อมายังมูลนิธิปวีณาให้ช่วยประชาสัมพันธ์ถึงผู้มีจิตศรัทธาและคนรักแมวช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลหรือเรื่องอาหารโดยหลังทราบเรื่องมูลนิธิจึงนำทีมลงพื้นที่พร้อมกับมอบเงินและอาหารจำนวนหนึ่งเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและประสานไปยังกทม.ให้ส่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยดูแลนอกจากนี้นางปวีณากล่าวต่ออีกว่าเหตุผลที่เข้ามาช่วยเหลือในวันนี้เนื่องจากส่วนตัวเป็นคนรักแมวและเลี้ยงดูอยู่ที่บ้านประมาณ 9 ตัวหลังพูดคุยกับคุณวรรณาก็เข้าใจความรู้สึกและปัญหาที่ได้รับ ซึ่งแมวเป็นสัตว์ที่น่ารักและเป็นสิ่งมีชีวิตที่ให้ความสุขกับผู้คนโดยในวันนี้ตนเองก็ได้รับแมวกลับไปเลี้ยงด้วยจำนวน 3 ตัว
ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกๆคนที่รักสัตว์รักแมวนะคะ มาช่วยกันช่วยคุณแมวคุณวันธนานะคะ เพื่อให้เขาได้มีกำลังใจมีพลังที่จะช่วยเหลือแมวต่อไปบางทีเราไม่มีโอกาสและไม่มีเวลาที่จะดูแลเพราะเราต้องไปทำงาน แต่เราก็อาจจะฝากนะคะให้คุณวันธนาได้เลี้ยงได้
ด้านคุณวรรณาเจ้าของเพจบ้านปันรักแมวมีนบุรีระบุว่าก่อนหน้านี้ตนเองมีแมวอยู่ 8 ตัวซึ่งสามารถเลี้ยงดูได้ไม่มีปัญหาใดๆ โดยส่วนตัวตนเป็นคนรักแมวเป็นชีวิตจิตใจเมื่อพบแมวถูกทิ้งหรือได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุก็มักจะช่วยเหลือและนำกลับมาดูแล จนกระทั่งมีคนนำแมวมาฝากให้ตนเลี้ยงและบอกว่าจะช่วยเหลือค่าใช้จ่ายต่างๆแต่หลังจากนั้นก็หายไปไม่สามารถติดต่อได้จนทำให้ตอนนี้ตนเป็นหนี้กับโรงพยาบาลสัตว์หลายแห่งกว่า 1 ล้านบาทแต่ยังโชคดีที่โรงพยาบาลสัตว์ให้ทำสัญญาผ่อนส่งได้ทั้งนี้หากมีผู้ใจบุญอยากช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลหรืออาหารก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจบ้านปันรักแมวมีนบุรีเพจใหม่หรืออยากรับน้องแมวไปเลี้ยงดูก็สามารถนำไปได้แต่คุณวรรณาระบุว่าขออนุญาตพิจารณาเป็นรายๆไปเพราะเคยให้ไปแล้วแต่เขาเอาแมวไปทารุณและฆ่าหรือดูแลไม่ดี ซึ่งตนอยากมั่นใจว่าเมื่อรับไปแล้วจะสามารถเลี้ยงดูได้เป็นอย่างดี